เรียกว่าช่วงนี้คนขอคอนเทนต์นี้มาเยอะมากๆ พวกความลับกับ Easter egg ในเรื่องริกกับมอร์ตี้เนี่ย แล้วไอ้ทีมคนสร้างเขาก็ขยันใส่กันมาจังเลยเนอะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ มันเป็นสีสันในโลกของการ์ตูนที่น่าสนใจอยู่แล้ว จะไม่ใส่เข้ามามันก็กระไรอยู่ และเพื่อแฟนๆของ Tooney Tunes นะครับ เราก็ใส่สุดเหมือนเดิม เอาล่ะ ไม่ต้องเสียเวลากันครับ เราไปจัดเต็มกันดีกว่ากับความลับที่ซ่อนอยู่ในริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่สาม และสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับ จ่ายค่าตั๋วผ่านทางกันมาคนละหนึ่งไลค์แล้วเราไปลุยกันเลยครับ เจอรี่ยังคงคิดถึงเพื่อนเก่าอย่างริกทึม โดยในช่วงแรกของตอนที่หนึ่งหลังจากที่สหพันธ์กาแล็กซี่เข้ามายึดดาวโลกไปแล้วเนี่ย เจอรี่ก็ได้เข้ามาทำงานกับพวกนั้น หลังจากตกงานอยู่หลายปี แถมก้างขวางคออย่างริกเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วด้วย เขาก็เลยเป็นคนคุมบ้านนี้แทน เราจะได้เห็นโรงรถที่เคยเป็นห้องแลบของริกได้เปลี่ยนแปลงไป และยังได้เห็นรูปภาพของริกทึมคู่หูเก่าของเจอรี่อยู่ในตู้บ่งบอกว่าหมอเนี่ยมันยังคงคิดถึงเพื่อนรักอยู่ตลอดนั่นเองอ้างอิงถึงเรื่อง Breaking Bad ในคลิปกันก่อนเราเคยพูดถึงว่าริกอาจจะเป็นวอลเตอร์ไวท์ใน Breaking Bad แน่ๆเลยใช่ปะแต่ก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ แต่รอบเนี้ยบอกเลยว่าค่อนข้างชัวร์แล้วเพราะริกวัยหนุ่มเนี่ยมีบ้านแบบเดียวกับ White Residence เป๊ะๆเลย ไม่เชื่อให้ดูภาพนี้นะครับ ทั้งทรงบ้านทั้งลานจอดรถกระทั่งพุ่มไม้ยังเป๊ะขนาดเนี้ยน่าจะชัดแล้วละมั้ง ริกกับมอร์ตี้หลากหลายเวอร์ชั่นหลังจากมอร์ตี้กับซัมเมอร์ถูกจับมาที่ปราการแห่งริก เราจะได้เห็น เอ่อ เรียกว่าไงดีครับ ริกตี้ได้ปะ ถ้าจะรวมร่างกันขนาดนี้นะ แถมเรายังได้เห็นอ้างอิงจาก Gravity Falls อีกด้วย ซึ่งหนังสือที่มอร์ตี้คนนี้ถืออยู่เนี่ย มันเป็นหนังสือปริศนาเล่มที่สาม ที่เป็นของดิปเปอร์นั่นเอง แถมยังไม่พอนะครับ เราจะยังได้เห็นมอร์ตี้เวอร์ชันดิปเปอร์กับมาเบลสุดฮาอีกด้วย เออ อันนี้ได้เว้ยจะมีแค่ริกกับมอร์ตี้ตลอดมาและตลอดไป โดยช็อตเนี้ยเป็นช็อตที่อ้างอิงมาจากตอนแรกอย่างตอน pilot ที่ริกพูดปลุกใจมอร์ตี้ถึงการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา ซึ่งครั้งนี้ก็พูดเหมือนเดิมแทบจะเป๊ะๆ เป็นการบ่งบอกว่าริกกับมอร์ตี้ได้กลับมาโดยสมบูรณ์แล้ว หลังจากริกถูกสหพันธ์กาแล็กซี่จับตัวไป มอร์ตี้กล้ามโตกับท่า signature ของนักมวยปล้ำโดยในตอนที่มอร์ตี้โดนฉีดให้แขนใหญ่ไว้ป้องกันตัวเองเนี่ย เราจะได้เห็นเจ้าแขนมันทำท่าท้าทายคู่ต่อสู้ที่กวนทีนมากๆ ซึ่งท่าแรกเนี่ยเป็นท่าเรียกแขกอ้างอิงมาจากฮอลค์โฮแกนนักมวยปล้ำวัยเก่าครับ และก็อีกท่าหนึ่งเป็นท่า You Can See Me ของพี่จอห์นซีนานั่นเองแหละครับ จอห์นวิกในร่างแตงกวาดองถ้าใครรู้จักกับจอห์นวิกนักฆ่าล้างผลาญในตำนานเนี่ยเราก็น่าจะรู้ฉายาของเขาก็ดีครับว่าเขาชื่อบาบาเยกา The Boogeyman ซึ่งเจ้าแตงกวาดองริกเนี่ยก็ถอดแบบมาจากจอห์นวิกเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งฆ่าล้างผลาญด้วยอุปกรณ์รอบตัวความไม่ปราณีและความไม่กลัวตายแถมฉายาของแตงกวาดองริกที่พวกรัสเซียเป็นคนตั้งให้เนี่ยก็ยังคล้ายกันอีกด้วยว่าโซเลนยา The Pickle Man นั่นเองแม่เป๊ะเชียวนะ
ลูกน้องของฉันเรียกแกว่าโซเลนยา ตำนานเก่าแก่เรื่องไอ้แตงกวาดองนะ
เออเราขอแอบแทรกนิดนึงนะครับคลิปแตงกวาดองของเราเนี่ยเข้าสู่หลักล้านวิวแล้วนะขอบคุณทุกคนมากๆจ้า อ้างอิงถึงเรื่อง Suicide Squad โดยในช่วงที่ริกกับมอร์ตี้กำลังพักผ่อนในห้องส่วนตัวของฮีโร่อย่างพวก Vindicator เนี่ย มอร์ตี้จะได้เจอข่าวของสมาชิกทีม Vindicator ที่ตายไปในการออกทำภารกิจในครั้งก่อน ซึ่งตัวละครเหล่านั้นน่ะได้อ้างอิงมาจากทีม Suicide Squad ภาคแรกจาก ดี ซี โดยคาลิปโซคือ Enchantress เดียโบปีศาจสีเขียว ก็คือเดียโบปีศาจไฟ แล้วก็เลดี้คาตานะก็คือคาตานะนั่นเองแถมยังยืมมาคอนเซปต์ทีมฆ่าตัวตายมาใช้อย่างการไปทำภารกิจเสี่ยงตายอีกด้วย แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับ สุดท้ายมันก็ตายเกือบยกตี้จริงๆซัมเมอร์กลายเป็นไททันช็อตเนี้ยน่าจะชัดมากๆเลยครับว่าเอามาจากเรื่องไหน หลังจากเบสมันกดปุ่ม reverse ที่เครื่องขยายร่าง แต่แทนที่จะเป็นการย้อนกระบวนการกลับ แต่มันดันหมายถึงหนังกลับต่างหากซัมเมอร์ก็เลยโดนพลิกเอาเนื้อหนังด้านในออกมาจนมีสภาพเหมือนกับไททันในเรื่อง Attack on Titan นั่นเอง เบธชอบม้ามาตั้งแต่เด็ก อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตัวละครเบธในปัจจุบันมีอาชีพเป็นหมอม้า แม้ในฝันเธออยากจะเป็นหมอผ่าตัดคนก็เถอะนะ แต่ถ้าดูจากความฝันที่เป็นไปไม่ได้ของ Simple Rick เราจะได้เห็นในรูปเลยว่าเบธชอบม้ามาตั้งแต่เด็กแล้วนะ เออ ถึงจะเหมือนโดนบังคับให้ถ่ายรูปก็เถอะนะ Get Schwifty อันนี้เป็น Easter egg ที่มอร์ตี้คนหนึ่งแอบมาพ่นสีบนกำแพงเอาไว้นะครับ ซึ่งไอ้ Get Schwifty เนี่ยมันเป็นโชว์ทีเด็ดของริกกับมอร์ตี้ในตอนที่เจอหัวยักษ์นั่นแหละครับ ริกเวอร์ชันเซเวรัสสเนปโดยที่โรงเรียนใน The Citadel เราได้เห็นอาจารย์ริกคอยสอนให้นักเรียนมอร์ตี้เป็นลิ่วล้อของริกได้อย่างสมบูรณ์ ขนาดใบปิดข้างหลังเนี่ยยังบ่งบอกว่ามอร์ตี้ไม่เคยมีค่ากับพวกริกเลยอีกด้วย อย่างการให้รีไซเคิลถ้ามอร์ตี้คนนั้นหมดประโยชน์ ซึ่งอาจารย์ริกคนนี้ที่มีผมยาว และมีนิสัยเป็นจอมเผด็จการและดุจัดๆได้อ้างอิงมาจากคาแรคเตอร์ของศาสตราจารย์เซเวรัสสเนปจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองครับ แล้วก็ยังมีมอร์ตี้ที่ใส่ชุดเหมือนกับมาร์ตี้แม็กฟลายจากเรื่อง Back to the Future ที่ภายหลังจะกลายมาเป็นมาร์ตี้ในริกกับมอร์ตี้เวอร์ชันต้นฉบับสุดกาวนั่นเอง ตามมาด้วยเล็บของตัวละครริกดีซานเชสที่ สาม ที่อ้างอิงมาจากวิลลี่วองกาจากเรื่องวิลลี่วองกา and the Chocolate Factory เวอร์ชันต้นฉบับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อีกด้วยเลยครับ เอ่อ แล้วก็ยังมีริกเวอร์ชันสตีฟจ็อบส์อีกด้วยนะ สัญลักษณ์ของ The Citadel ที่เปลี่ยนไป หลังจากอีวิลมอร์ตี้ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้สำเร็จแล้ว เขาก็จัดการเปลี่ยนโลโก้ใหม่ให้เป็นแบบนี้ โดยมีนัยยะแฝงก็คือตัว M ที่หมายถึงมอร์ตี้ปักดาบลงไปที่ตัว R ที่หมายถึงริกบ่งบอกว่าใน The Citadel ตอนนี้มอร์ตี้ได้อยู่เหนือริกแล้วเรียบร้อย ซึ่งไอ้ก่อนหน้านี้มันก็ยังเคยเป็นความฝันลมๆแล้งๆของพวกมอร์ตี้จรจัดอยู่เลยนะครับ โดยมอร์ตี้พวกนี้มันก็ได้แต่ฝันว่าวันหนึ่ง พวกเขาจะเป็นใหญ่เป็นโตเหนือริกบ้างนั่นเอง และจนสุดท้ายพวกมอร์ตี้ก็ได้เป็นใหญ่เหนือริกจริงๆ โดยอีวิลมอร์ตี้แม้ว่าลึกๆแล้วมันจะเป็นแผนการชั่วร้ายของอีวิลมอร์ตี้ก็เถอะนะครับ แต่อย่างน้อยช่วงเวลาหนึ่งพวกมอร์ตี้ก็ยังคงได้อยู่เหนือริกแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เจ้าบิลไซเฟอร์มันโผล่มาอีกครั้ง คือจะบอกว่ามโนก็ได้นะครับ เพราะเวลาเห็นสามเหลี่ยมทีไรเนี่ยก็ชวนให้นึกถึงเจ้าบิลไซเฟอร์ทุกที แต่ก็พูดมากไม่ได้นะ เพราะรอบนี้มันเหมือนจริงๆอ่ะ ไม่เชื่อดูในตอนต้น อี พี เลยครับ ถ้าเรา slow ภาพช้าๆดู เราจะเห็นรูปปั้นเต่าแห่งความจริงกำลังถืออะไรสามเหลี่ยมอยู่ แถมมีตาอีกด้วย แบบเนี้ยมันชัดเกินว่าเป็นบิลไซเฟอร์แน่ๆ แถมหลอดความทรงจำที่ใช้กับเครื่องระเบิดสมองเนี่ยยังมีหลอดที่ติดป้ายเอาไว้ว่า สแตนฟอร์ด กับป้ายที่ติดเอาไว้ว่า Bill underscore C ที่น่าจะหมายถึงบิลไซเฟอร์อีกด้วย และในช็อตต่อมาเราจะยังได้เห็นเอเลี่ยนหน้าคุ้นอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Angry Bird ในตู้สีฟ้าด้านซ้ายบน กริปกลอปในตู้สีเขียวด้านล่างขวา ชาวกาซอปซอฟที่ถูกขังอยู่ ไม่เว้นแม้แต่มิสเตอร์มีซีกที่สภาพอิดโรยมากๆ หลังจากต้องรับความรู้สึกของพวกงี่เง่าแบบนี้มานานนั่นเองร้านดอนกูโก้ ร้านที่ริกกับมอร์ตี้ไปนั่งกินกับเอเลี่ยนซิกแซก เป็นร้านอาหารเม็กซิกันที่มีอยู่จริงๆนะครับ และเป็นร้านอาหารที่ทีมงานไปกินบ่อยมากๆ เพราะมันอยู่ใกล้กับสตูดิโอนั่นแหละ แถมในตอนที่ริกมันหลอกให้มอร์ตี้จับหนวดเจ้าเอเลี่ยนตัวเนี้ยเพื่อจะทรมานมัน แต่จริงๆก็คือทำให้มันถึงจุดหมายเนี่ย ก็ยังคงอ้างอิงไปถึงตอนที่มอร์ตี้มันระแวงแตงกวาดองริกว่าจะให้จับจู่เอเลี่ยนอีกหรือเปล่าด้วย
จะหลอกให้ผมจับแล้วก็เฉลยว่ามันคือไอ้จอนของเอเลี่ยนอย่างนั้นสิ
ในช่วง end credit ของตอนที่ แปด เราจะได้เห็นเทปบันทึกความทรงจำของเจอรี่ที่ถูกลบไป ได้แก่ Apple Campaign มันคือตอนที่เขาไปขายแคมเปญแต่โดนไล่ออกมานั่นแหละ กับเทปที่ชื่อแกรี่ขี้เศร้า ซึ่งก็คือตอนในความทรงจำอันหอมหวานกับหนุ่มที่เจอรี่รักนั่นเอง กล่องที่รวบรวม Easter egg โดยระหว่างที่ริกกำลังจะหยิบชอล์กมหัศจรรย์เปิดทางไปสู่ฟูปี้แลนด์เนี่ย เราจะได้เห็นของในกล่องที่มีแต่ไอเทมคุ้นๆมากมาย เริ่มจากกล่องที่มาจากบริษัทที่เจอรี่ทำงาน trophy เรืองแสงของ ที วี Decator Simple Wafer ของ Simple Rick ปืนลบความทรงจำ และกล่องมิสเตอร์มีซิกจากซีซั่นแรกนั่นเองครับแบรดสามารถ move on ได้แล้วหลังจากแบรดเลิกกับเจสสิก้าไป หรืออาจจะยังไม่เลิกก็ได้นะครับ อันนี้เรื่องมันยังไม่ได้เฉลย แต่จากหลักฐานชิ้นเนี้ยเราจะเห็นว่าแบรดกำลังเดทกับสาวอีกคนอยู่ด้วย ถ้าไม่ได้เลิกกัน อีตาแบรดเนี่ยก็คือนอกใจเจสสิก้าเต็มๆ อ้างอิงถึงเรื่อง The Thing โดยสัตว์ประหลาดที่พวกเคียร่ากับเจอรี่พาลูกๆมาล่าเนี่ยมันเป็นสัตว์ประหลาดที่งอกขาออกมาจากหัวได้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยอ้างอิงมาจากหนังเอเลี่ยนสยองขวัญยุค แปดสิบ อย่างเรื่อง The Thing ครับ บอกเลยว่าเป๊ะมากๆ ปูปี้บัตโฮเป็นเพื่อนเก่าแก่ของริกจริงๆ โดยในช่วงท้ายของ อี พี เนี้ยเราจะเห็นรูปภาพของครอบครัวสมิธแปะบนตู้เย็นไว้อยู่ โดยหนึ่งในภาพนั้นคือภาพของริกตอนวัยรุ่นกับปูปี้บัตโฮกอดคอกันอยู่ บ่งบอกว่าเขาเป็นเพื่อนเก่าแก่ของริกจริงๆ แล้วริกก็นับว่าปูปี้บัตโฮเป็นครอบครัวของเขาด้วยเช่นกัน และถ้ามองไปที่มุมบนซ้ายนะครับเราจะเห็นตัว magnet ที่ติดภาพมอร์ตี้กับสนัฟเฟอร์เอาไว้ มันเป็นตัว magnet ติดตู้เย็นของสหพันธ์กาแล็กซี่ที่เจอรี่เคยทำงานด้วยนั่นเองความหมายของเสื้อคลุมอาบน้ำของเจอรี่ เสื้อคลุมที่เจอรี่ใส่อยู่ตลอดเวลาตอนอยู่ห้องคนเดียวนะครับ ถ้ามองเผินๆสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาจีนก็คงจะไม่เอะใจอะไร แต่ถ้าเอามาแปลจริงๆนะครับ มันจะแปลว่า weak หรืออ่อนแอ หรือก็คือพวกขี้แพ้นั่นแหละครับ แต่เดาว่าเจอรี่มันคงไม่รู้ตัว แล้วก็ใส่เอาเท่เฉยๆแล้วมั้ง พนักงานที่ถูพื้นตอนต้น อี พี โดยพนักงานที่ถูพื้นอยู่เนี่ยเขาคือไมค์แม็กมาฮานหนึ่งในทีมงานจากเรื่องริกกับมอร์ตี้นั่นแหละครับโดยเขารับหน้าที่เป็นนักเขียนหรือคนเขียนบทของเรื่องนี้นั่นเองโดยไมค์เขาได้แอบใส่ตัวละครของเขาเข้ามาในบทด้วยครับแต่ก็ยังว่าแหละครับถูพื้นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็โดนเอเลี่ยนกัดตายซะอย่างนั้นปืนจากเกม Half-Life โดยปืนที่ท่านประธานาธิบดีใช้สู้กับริกอยู่เนี่ยมันคือปืน Gravity Gun ที่มาจากเกม Half-Life นั่นเองและก็มาถึงข้อสุดท้ายในฉาก End Credit เป็นฉากของปุ๊บปี้บัตโฮที่บอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวของเขาซึ่งเราจะได้เห็นรูปที่ติดบนผนังมันก็เป็นรูปเดียวกับที่ริกติดไว้ที่ตู้เย็นที่บ้านแบบเป๊ะๆจุดนี้ก็เลยยิ่งย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของเขากับริกนั่นเองเลยครับว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันมานานมากๆแล้วและนี่ก็คือเหล่า easter egg สำคัญสำคัญจากริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่สามที่เรารวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างจุใจหรือเปล่าว่าแต่ทุกคนชอบ easter egg ข้อไหนอ่ะคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากทุกคนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์ให้ครบ สามพัน ไลค์ด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้แล้วก็จะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ